The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เอส บี Design Square ช้าง คุณจิ้งกับเพลง musical ที่ทำให้โค้ชหันกลับมาถึง สาม คน
จริงๆ หนูก็ฟังเพลงของพี่สิงโต ปกติแบบว่า <laughs> ชอบชอบร้องเพลงของพี่สิงโต
ได้อยู่ด้วยกัน ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด เพราะว่าความเก่งของคุณเนี่ยเราจะทำอะไรดีๆได้เยอะมากครับ
ถ้าอยู่ทีมเราคือเราไม่ต้องสัญญาอะไรกันว่าจะไปนู่นนี่นี่นู่น เราสัญญาอย่างเดียวว่ามันจะเป็นโชว์ที่ดีมากๆ อย่างที่เราเคยทำมาโดยตลอด
นึกถึงเพลงที่ฟังบ่อยๆเข้าไว้
โอ้หนูคิดไม่ออกจริงๆอ่ะหนูขอคิดแป๊บนึงนะ
ดังๆ ดัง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 
<laughs>
ผมก้าวขารอแล้วเนี่ย
อย่าลังเล อย่าลังเล
เออ หนูเลือก หนูเลือกพี่ก้องแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ อ้าวเพื่อนๆมา
โอ้ จริงเหรอ เลือกไม่ถูก คิดไม่ออกเครียดจริงๆอ่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เป็นสาวมากความสามารถ คุณโอโนะจุลาลักษณ์
สวัสดีค่ะ โอโนะค่ะ จุฬาลักษณ์อิทธิสุขนันท์ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี อาชีพช่างภาพค่ะ จริงๆ สิ่งที่หนูชอบก็มี สาม อย่าง คือการถ่ายภาพ การร้องเพลง การเขียนนิยาย สามอย่างเนี้ยมันมีส่วนที่เหมือนกัน คือทุกๆอย่าง ตัวเราเป็นคนถ่ายทอด ให้กับคนอื่นๆ ได้เห็น ได้รับรู้ ได้อ่าน ได้ฟังแบบที่เราทำค่ะ
ทางบ้านเนี่ยไม่สนับสนุนให้ร้องเพลงจริงไหมครับ
จริงๆแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขายังยังชอบร้องเพลงอยู่แล้วทำงานค่อนข้างจะดึกนะคะคุณแม่เลยเป็นห่วงสุขภาพ
การมา The Voice เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่หนูอยากทำให้แม่ดูอะค่ะว่าจริงว่าแม่หนูทำได้นะทุกอย่างที่หนูทำหนูทำประสบความสำเร็จเกือบทุกอย่างก็ไม่ว่าแม่จะดุแต่ว่าหนูยังไงหนูก็ยังงานที่จะทำตรงนี้แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ให้แม่ภูมิใจได้อยากบอกแม่แบบนี้ค่ะ
最後のキスはタバコのフレーバーがした苦くて切ない香り。明日の今頃にはあなたはどこにいるにだろう。誰を思ってるな。 You were always gonna be my love. いつか誰かとまた恋に落ちても I remember to love you touch me how you were always gonna be the one. 今はまだ悲しいが love song 新しい歌歌えるまで。 And now you were always gonna be the one. まだ悲しいが love song 以外 Now and forever.
สวัสดีครับ
โอ้ฮาจิเมะชิเต
คนไทย
อ้าวโธ่มาเพลงเมื่อกี้ อุทาดะฮิคารุใช่ไหมฮะ
ฮิคารุใช่ค่ะ
คนเดียวกันนะครับอุทาดะฮิคารุกับฮิคารุคุระ
เดี๋ยวชื่อเสียงเรียงนามชื่อเสียงเรียงนามหน่อย
อ่าหนูชื่อโอโนะค่ะจุฬาลักษณ์อิทธิสุขนันท์ค่ะ
อ๋อ
ทำไมชื่อโอโนะเป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นไทยจีน
อ๋อโอเค
อ๋อ จริงๆแล้วพี่เลือกไปเยอะแยะแล้ว <laughs> แต่ว่า พี่ปล่อยน้องไปไม่ได้ <laughs> มันโดนมากการทำเสียงใหญ่ของน้องเสียงแข็งแรงมากการทำเสียงเล็กของน้องก็แบบ เป็นเสียงที่ เสียงใหญ่ก็เต็มไปด้วยพลังเสียงเล็กก็เต็มไปด้วยอารมณ์มันเป็นลักษณะพิเศษเหมือนกับฮิคารุที่เป็นฮิคารุก็จะร้องเสียงอย่างนี้ เสียงเล็กเสียงใหญ่ว่าเป็นสไตล์เฉพาะตัว ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
เยี่ยมมากลูกโอ้ดีใจนะ
เพิ่งตื่นเต้นตอนที่ลงมาแล้ว
มันบอกว่า make make in Japan make by Thailand ไม่ใช่
อ๋อ made in Japan
ไปฮันนีมูนที่นู่น
made in Japan แสดงว่าสิ่งที่ผมคิดถูกแล้วแต่เมื่อกี้ผมไม่กล้าถาม
แต่ make by Thailand ครับ
โอเคเข้าใจครับ
และคนต่อไปที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีเป็นนักศึกษาสาวอายุ สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะชื่อมิมค่ะณัฐนิชาสุวรรณประภาอายุ สิบแปด ปีตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สองคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
น้องมิมและคุณพ่อคุณแม่ ลูกสาวสวยขนาดนี้ห่วงไหมคะคุณพ่อ
ก็เป็นธรรมดาครับนิดหน่อยครับ
แล้วว่าคือนอกจากจะห่วงแล้วก็คือเหมือนแบบก็เรื่องดนตรีคือน้องก็ได้จากคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
คุณพ่อนี่เป็นเรียกว่าเป็นมือกีตาร์ของบ้านเลยดีกว่าค่ะคุณพ่อจะ เล่นกีตาร์ทุกวันเลยซ้อมทุกวันมิมก็จะฟังฟังมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบเด็กๆแล้ว เจ็ดแปด ขวบอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่แบบว่าสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะบ้านเราก็แบบมีความสุขมีเสียงเพลง ขอบคุณมากๆที่ให้มิมได้ทำในสิ่งที่มิมชอบให้มิมได้ทำในสิ่งที่มิมรักก็อยากจะขอบคุณเขามากๆที่แบบเขาให้โอกาสเราในส่วนนี้ค่ะ
เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บเงินความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคย เปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
นางสาวณัฐนิชาสุวรรณประภาค่ะ ชื่อเล่นมิมค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ
โอ้
อ๋อยังเรียนอยู่เลยสิ
เด็ก มาก
ตอนขึ้นต้นนะครับ ที่เป็นลมๆอ่ะ ดีมากเลยนะ แล้วอยู่ๆพอทอเข้าท่อนพรีอ่ะ ก็ดันปั้งแบบข้ามอารมณ์เยอะมากเลยอ่ะ ข้ามไปตกใจเยอะมาก พี่ไม่รู้ว่าหนูกลัวว่ามันจะเลื่อยเปื่อยไปหรือเปล่า
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพอเหมือนกับจะเร่งให้มันดังขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนแบบว่าลืมสิ่งที่แบบจริงๆอันแรกนั่นน่ะ ดีเลย เท่านั้นเอง
อารมณ์ด้วย พอบางทีพอวงเนาะ
แต่ก็แต่ก็แต่ก็เจ๋งที่แบบว่า
พอวง
กล้าที่จะลุยเมื่อกี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ช่วงหน้ากับผู้เข้าแข่งขัน สี่ คนสุดท้าย สักครู่